ว้าว Project Playtime
Compassion is the discarded gem of the Forsaken, a relic of innocence left behind like a misfit toy.
โอ้ เหมือนเสียงมาก่อนวิดีโอ เสียงมาก่อนภาพเมื่อ กี้
Call me a forsaken soul,
ไม่มี ซับด้วย
but I am but a wayward plaything, cast aside and lost in the depths of abandonment,
map ใหม่เหรอ
purpose in the shadows.
ไม่รู้เหมือนกันอะเราไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนอะ map ใหม่ skin ใหม่ patch ใหม่ งั้นหรือ patch 3นะครับ Mob Games ใส่เสียงเข้าไปด้วย ได้ 1,050 โทเค็นเหรอ เอาไปทำอะไร โอ้ แล้วภาพคือแบบ อันนี้มันปรับ auto ให้ผมใช่ไหมแบบว่ามันจะได้เล่นได้แบบลื่นๆเงี้ยเหรอ Full screen แต่ภาพแตกยับเลย แต่ FPS คือลื่นมากนะฮะ180 กว่า โอ้ my god Reyes Monster คือไม่ค่อยชอบภาพที่เขา auto มาให้เท่าไหร่อ่ะ มันแบบ มันแตก มันแบบว่าเห็นขอบแบบพิกเซลชัดเจนนะครับผม แต่หลักๆก็มี3 monster นะครับ ก็คือ Huggy Mommy แล้วก็ Boxy Boo นะครับ Boxy Boo นี่น่าจะเป็นตัว Exclusive ของ Project Playtime เลยนะครับผม เป็นตัวที่แบบสร้างขึ้นมาในภาคนี้โดยเฉพาะ เดี๋ยวขอตั้งค่าแป๊บนึงนะ โอ้ 1,280 ก็ถึงว่าทำไมภาพมันดูหยาบจังเลย ส่วนที่เหลือก็เอาตามที่เกมรับไหวฮะ ไม่ค่อยกล้าท้าทายระบบเท่าไหร่นะครับ กลัวแบบปรับสูงไปและเกมจะเล่นไม่ได้นะ เพราะว่านี่เป็นเกมออนไลน์ ตัวละครผู้เล่น ค้าง ยังไม่มี ค้าง คือค้าง พอปรับเป็นจอใหญ่ปุ๊บ โอ้โห FPS ตกมาเหลือ 90 สุดยอดจริง แต่กดอะไรก็ค้างนี่มันก็เกินไปหน่อยนะผมว่า รูปอะรูปที่ระลึกอะหรือสติกเกอร์ อันนี้ patch 1 patch 2นะครับ แล้วเราอยู่ patch 3 Lethal Company and Among Us skin ก็ยังไม่มีตัวอย่างให้ดู จริงๆเขาน่าจะมีตัวอย่าง skin ให้ดูนะอ๋อมีมืออยู่ มือฟรีลายมือฟรี สายรุ้ง ขนมหวาน ก็เป็นลายอะแต่เราสามารถเปลี่ยนสีได้นะฮะเจ๋งเจ๋ง เดี๋ยวขอเล่นแบบที่มันให้มาก่อนนะครับผมแบบว่าเปิดมาตัวเราเป็นยังไงก็เล่นอย่างนั้นแหละนะ แล้วนี่อะไร skill หรือว่า perk โอเคเข้าใจละ เราไปดู skin ของ monster ได้ใช่ไหม ของตกแต่งยังดูไม่ได้เนาะ skin นะ skin ก็ดูไม่ได้อีกโอ้อะไรวะ <laughs> อะไรวะ คือแบบ ตอนก่อนจะเข้าอ่ะคือกำลังคิดอยู่ว่าถึงจะไม่มี skin น่ะแต่อย่างน้อยๆก็ขอแบบว่า ขอดูแบบโมเดล skin แบบชัดๆหน่อยได้ไหมปรากฏว่าต้องมี skin ก่อนถึงจะดูโมเดลได้สุดยอดไปเลย ฮักกี้พิซซ่านะฮะ อันนี้อ๋อมันดูตรงนี้ได้นี่หว่า เป็น skin ทองระดับ golden นะครับผม ฮักกี้ robot จริงๆมันมีชื่อจริงๆของมันอยู่นะครับผมแต่ผม อ๋อต้องคลิกเนาะ Steampunk ฮักกี้ เอาเป็นว่าเป็นฮักกี้พิซซ่านะ พิซซ่าที่เป็นชุดป๊อปคอร์น ต่อมาเป็น Tree Huggy นะครับ I am Groot อันนี้เป็นฮักกี้เวอร์ชัน Minecraft นะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นการ collab กับแอนิเมชัน ถ้าเกิดท่านผู้ชมเคยเห็นแอนิเมชันผ่านๆนะจะเป็นแบบฮอกกี้ จะเป็นแบบฮักกี้แบบนี้เลยนะครับผมเป็นแบบ Minecraft อะไรแบบนั้นนะฮะ ภาพอาจจะออกมาไม่สวยนะครับเพราะว่ามันปรับ low ซะเยอะนะฮะ ก็ส่วนหนึ่งที่ปรับก็ปรับให้มันเล่นได้แหละแต่ผมรู้สึกว่าภาพสว่างไปหน่อยแฮะ เปิด เอาจาก low เป็น medium แล้วกันเนาะ นะฮะ แล้วก็เสียงผมว่าโอเค Control Gameplay อันนี้ยังไม่รู้อะ โอเค ประมาณนี้ได้ไหมอันนี้ปรับจาก low เป็น medium นะครับไอ้ตรงนั้นมันเคยกระพริบหรือเปล่าอันนี้เป็น skin ตัวเรานะครับผม ฮักกี้ คิสซี่ มัมมี่ pirate อ่ะ อันนี้ชุดไมเคิลแจ็คสันไม่ใช่โก มันคือตัว G หรือตัว C ข้าวโพด เอ๊ชุดนี้ใช้ได้ แล้วก็เครื่องชุด8บิตนะครับผม ในตัวเกมหลักไม่มีอะไรแบบนี้นะ แล้วก็มือยังมีขายเหรออันนี้มือ1006นะครับ pirate ก็มา มีอะไรกัน มือตุ๊กตุ่นนิ้วนะฮะมือที่เขียน ถูก paint มือ paint มือ เหมือนจะเป็นมือแบบเหลี่ยมๆ มือมิกกี้เมาส์เหรอ โอเค costume เพลย์คอยอ๋อ อันนี้ ระบบเติมเกม มาดู monster กันหน่อย มีแค่ฮักกี้เหรอ มันต้องมีคนอื่นสินี่ไง มัมมี่นะฮะ แอปเปิล candy มัมมี่ snow maid มัมมี่ เป็น Black Widow มัมมี่นะครับ แมงมุมแม่ไม้ดำ Silver โอ้โห Silver มัมมี่ Yellow White นี่ White ใช่ไหม Red Purple Orange แล้วก็ Blue สีเหมือน Daddy เลยเนาะ แล้วเขาค้างเลย อ๋อท่าทาง ผมจำได้ว่ามัมมี่อ่ะเคยมี skin มันเคยมี skin Daddy Long Legs อยู่นะครับ แต่คิดว่าน่าจะเป็น skin exclusive แหละที่แบบไม่ได้ขายในร้านค้าอะไรเงี้ย เอ้ยชอบอันนี้ ตัวทีวีแล้วก็แบบมี บ็อกซี่บูเดินไปมา อันนี้เหมือนเต่าเลยฮะ วันนี้เท่ เอฟเฟกต์แบบเหมือน grid เท่เท่เท่มันคือ grid หรือมันคือ bug ผมว่า bug น่าจะเกิดปัญหาจากการปรับภาพนะครับ เหมือน texture ของ Boxy Boo จะเป็นแบบตัวขนๆอะไรเงี้ย แล้วมันเลยมีปัญหาแบบสะท้อนแสงแล้วมันเลยแบบเกิดแสงเงาวิบวับนะฮะ หมดแล้วไหมหมดแล้วนะฮะ ต่อมาดูตัวเรากันบ้าง หลักๆก็เหมือนจะแบ่งเป็นส่วนๆนะ มีผม มีหน้ากาก มีชุด กางเกง รองเท้า อะไรอ่ะ อ๋อ jetpack ข้างหลัง อะไรแบบนั้น มือซ้ายมือขวา สีก็คือลำตัวนั่นเองนะฮะ แล้วก็ท่า emo เข้าใจแล้วว่าทำไมตัวเราในเกมเวอร์ชันต้นฉบับถึงแบบว่าไม่ใช้มือจริงๆในการทำ puzzle นะครับ เพราะว่ามือเราเป็นเลโก้มันก็คงจะใช้งานยากแหละ เราก็เลยแบบต้องใช้มือแบบมือจำลองนะครับผมโอเคมาผมว่าผมน่าจะดูแฟชั่นครบแล้วนะครับ มันมีส่วนของ Battle Pass ไหมเหมือนนี่น่าจะเป็นของที่ขายเฉพาะแบบบางเวลาป่ะ แบบเหมือนขายจำกัดเวลาอะไรเงี้ย ไม่ได้ขายถาวรนะครับ เพราะว่าบางอย่างกดไปมันก็แบบไม่ได้มีให้โชว์ตรงหน้า character เนี่ยอะไรแบบนั้นนะเอาเถอะเรื่องแฟชั่นผมนี่ไง Toy Box Battle Pass นะฮะ อันนี้ Battle Pass แบบ Battle Pass ฟรีด้วยเหรอ อย่างน้อยผมขอดูแฟชั่นได้ไหมว่ามันหน้าตาเป็นยังไงอ่ะ โอ้ยตายเลย มีแต่ตั๋ว ทำไมมาถึงมีแต่ตั๋ว ทำไม Battle Pass ถึงมีแต่ตั๋ว ไอตั๋วเนี้ยรู้แหละว่ามันคือค่าเงินในเกมนะครับผม แต่มันเป็นค่าเงินแบบค่าเงินฟรีอะไรเงี้ย แต่มันจะมีอีกค่าเงินหนึ่งที่เป็นแบบต้องเสียตังค์อะไรแบบนั้นนะฮะ screen room วันนี้ดูไปแล้วล่ะ ไม่มีอะไรเลย นะฮะ โอเค มาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า Play จำได้ว่าตอนแรกอ่ะ คือตอนแรกที่มันเปิดตัว มันจะมีผู้เล่นอยู่ 5 คน แล้ว 1 คนอ่ะจะถูกสุ่มเป็น monster นะครับ แต่อันนี้ไม่แน่ใจว่าแบบสามารถเลือกเล่นได้2ฝั่งหรือเปล่า แต่ก็ลองดูแล้วกัน รอห้อง 7 คนเหรอ หาห้องไม่นานโอเค ห้องมันรอนานจัง ถ้าไปเล่นฝั่ง monster Boxy Boo แล้วกันนะ มี perk มีอะไรแต่มันยังล็อกอยู่นะครับ คงเป็นเพราะว่า ตัวของม็อบเกมอ่ะเขาน่าจะกำลังพัฒนา Chapter 4 ของภาคหลักอยู่นะครับ เลยทำให้อาจจะแบบไม่มีเวลามาแบบอัปเดตเกมแบบ Project Playtime ที่เป็นเกมออนไลน์นะครับผม หรือถ้าพูดแบบจับหยาบเลยก็คือเกมตายแหละฮะ อะไรเงี้ย ซึ่งที่ทำให้ผมคิดอย่างนั้นน่ะ คงเป็นเพราะว่าตอนที่ภาค Project Playtime ปล่อยมา ตอนนั้น Chapter 3 ยังไม่มานะครับ ไอ้ Catnap อะอะไรเงี้ย แต่ว่าผมยังไม่ได้เล่นนะครับ แต่พอ Chapter 3 ปล่อยมาแล้วทำให้คนเล่น Project Playtime เนี่ยอาจจะน้อยลง เพราะว่าแบบเหมือนเราเจอ monster ตัวใหม่แล้ว เนื้อเรื่องมันดำเนินต่อไปแล้วอะไรเงี้ย เนื้อเรื่องแบบภาค Single Player อะไรแบบนั้นมันดำเนินต่อไปแล้ว แล้วเหมือนว่าตอนเนี้ย เขาน่าจะกำลังพัฒนาภาค 4 กันอยู่นะครับผม ก็คือเป็น chapter ต่อไปหลังจากจบ chapter 3 มาแหละนะฮะทำให้ใน Project Playtime อ่ะ เหมือนจะไม่มีอัปเดตอะไรแบบนั้น แบบอัปเดตแค่ patch 1 patch 2 พอ patch 3 มาปุ๊บก็แบบปล่อยยาวอะไรเงี้ย ซึ่งทีนี้เนี่ยมันก็เป็นปัญหาสำหรับผู้เล่นใหม่อย่างผมนะครับ ที่แบบว่าหาห้องนานนะครับ คือถึงจะมีอัปเดต map ใหม่เข้ามาแต่ ผมคิดว่ามันก็น่าจะตั้งแต่ปีที่แล้วอะ ใช่ไหม ผมไม่ชัวร์นะว่าข่าวสารเป็นยังไง แต่คิดว่า ตอนผมมาดูหน้าร้าน Steam ตอนกำลังโหลดเกมเนี้ยในช่วงที่แบบว่าช่วงที่ผมเล่น Chapter 2 จบอะมันก็ยังเป็น patch 3 อยู่นะ แล้วพอผมโหลดมาเล่นอะมันก็ยังคงเป็น patch 3 อยู่นะครับ ก็เลยเป็นไปได้ว่า เกมอาจจะแบบ ถูกหยุดพัฒนาไปชั่วคราวนะครับ คือแบบว่าไม่ได้มีอัปเดตอะไรเงี้ยทำให้คนเล่นน้อยลงอะไรแบบนั้น สังเกตไหมว่าตอนกดหาห้องอ่ะยังมีคนเข้าๆออกๆอยู่เลย เอาจริงเหตุผลที่มาอัดเนี่ย เพราะว่าผมอยากจะเล่น Boxy Boo นะ คือเหตุผลเลยคือแบบอยากเจอ Boxy Boo อ่ะแค่นั้นแหละนะครับ เพราะเห็นว่ามันเป็นแบบหนึ่งใน monster ของเกมอะไรเงี้ย แต่ว่า มันไม่ได้ปรากฏตัวในแบบภาคหลักอะไรแบบนั้น ภาคที่แบบเล่นออฟไลน์อะไรเงี้ยนะฮะ ก็เลยแบบอย่างน้อยๆก็มาทำคลิปแบบเหมือนเป็น chapter 2.5 อะไรแบบนั้นนะฮะ แต่มันก็มาติดปัญหาตรงรอห้องเลยนะ อีกสองคน อีกสองคนได้โปรด เกมจะเริ่มแล้ว ครบแล้วเหรอ เลือกเลือกเลือกอ๋อโหวต random ไหม random อะไรกัน อะไรคือ random ใน random ไม่เข้าใจ คือแบบให้เราไปลุ้นเองเหรอว่าแบบไอสอง map เนี้ยเราจะได้ map อะไร50-50อะ ประมาณนั้นใช่ไหม แต่ชอบรูปนี้อะ น่ารักดี เหมาะเอาไปใส่เป็นวอลเปเปอร์ map โหลดแล้ว แต่ คือผมได้ยินเสียงผมขยับ แต่ ไม่เห็นอะไรเลย อ๋อ โอเค เริ่มแล้วสินะ เหมือนว่าเมื่อกี้เนี้ยถ้าจำไม่ผิดนะ มันจะเป็นแบบรอบนรถไฟอะไรแบบนั้น เราเจอ Boxy Boo เหรอ เอ้า เราได้เล่นเป็น Boxy Boo นี่หว่า อ๋อ ลืมไปเราเลือกฝั่ง monster เล่นยังไงนี่ ตอกแตก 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 ย่อ ตอกแตก เราเคย พุ่ง โอเค หาคนไม่เจอ ช่วยด้วยครับ <laughs> หาคนไม่เจอครับ เจอคนแล้วครับ ฟาดมันเลยครับ ฟาด อย่างนี้เหรอ ถูกเหรอ อ๋อ งับ ฮะ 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 แล้วกดไงต่อ กดอุ้ม เดี๋ยวก่อน กดอุ้ม แล้วก็ เอาไปใส่ตรงนี้ สินะ อ๋อ ไม่เข้าใจ <laughs> มันเล่นยังไงอะ แล้วจะเนิร์ดทำไม ผมเคยเล่นเกมแนวนี้อยู่นะ และตอนนี้ก็ยังเล่นอยู่ แต่ผมต้องเข้าใจกฎใหม่อ่ะ อีกอย่างคือไม่ชินเลยที่จะต้องเล่นเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่ง แต่ตอนนี้เราเจอกับผู้เล่นเลเวลเท่ากัน คิดว่ามันไม่น่าจะยากหรอกมั้ง ดึง จึงโดดปั๊บยาฮูยาฮู ยาฮูจะหายหายหายอ้าวตายแล้วไม่มีรอยเท้าฉันดู อ๋ออย่างนี้ได้เหรอ คือ ทำไมมันเดินได้ FPS ตกขนาดนั้น มันเป็นที่ผมหรือเป็นที่มันเอง โดดงี้ ไปแล้ว มานี่เลยงับเข้าให้ โอเคมา ฮึบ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  ไปซะโอเค เครียด <laughs> เครียดเลย งับเข้าให้โอเคมานี่ ได้เล่นเป็นผู้ล่าเนี่ยมันสนุกอย่างนี้นี่เอง ลงไม่ได้เพราะว่ามีคนลงอยู่สินะไม่เป็นไรงั้นผมจะไปที่แล้วกันมันมีโอกาสหลุดใช่ไหม คงมีแหละเนาะ ไม่น่าจะไม่มี ไปลงซะโอเคเอ้า ฮะจบแล้วเหรอ ผมชนะผมแพ้หรือ scoreboard ฮะ <laughs> อะไรวะ ไม่เข้าใจเลย ผมล่าได้แค่2คนแล้วที่เหลือไปไหนหมดลองเล่นเป็นฝั่ง ผู้เล่นบ้างดีกว่า จริงๆก็อยากจะเล่นให้ครบนะอยากเล่นทั้งมัมมี่อยากเล่นทั้งฮักกี้อะไรเงี้ยติดเนื่องด้วยปัญหาที่กล่าวไปนะครับ ก็คือการรอห้องมันเลยทำให้คิดว่าก็คลิปนี้คงจะมาสั้นๆแหละเนาะผมยังไม่รู้เลยว่าแพ้ชนะมันคือยังไงอ่ะ มันมีแบบว่าระบบสร้างห้องหรือ ใส่บอทให้เล่นไหม <laughs> อย่างน้อยๆแบบมันจะได้ไม่ดูเงียบเหงาแล้วอย่างน้อยก็แบบจะได้สนุกกับการเล่นบ้างอะไรเงี้ย คือถึงจะไม่ได้เล่นกับคนแต่อย่างน้อยขอเล่นกับบอทหน่อยก็ยังดี เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว3 คน 3 คนรวมผมด้วย อะไรคือ match starting ติดลบ โอ้มาแล้ว มาแล้ว โอ้ให้ตายเลย ลงหนังเหรอ ไม่ น่าจะลงละคร เดี๋ยวนะ คนที่ไม่มีชื่อขึ้น อ๋อ เดี๋ยวทำไมถุงมือแดงอะ ผมจำได้ผมเอาถุงมือนี่มานะ เอาถุงมือน้ำเงินกับแดงมา ช่างมันเถอะ เป้าหมายคือ ปึง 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 ปัง ปึง ปึง ปัง ปึง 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 ปัง ปึง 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 ปัง ปึง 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 อะไรเนี่ย อ๋อ หมุนลูกแก้ว มันไม่ลง เฮ้ย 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 เดี๋ยว โอ้โห ตัวมันเริ่มเลย มือติด มือติด แย่ละ แย่แล้ว ช่วยด้วยครับ ผมโดนไล่ล่า โดดไปเลย ยาฮู แมปทำสวยฮะ ชึบ อันนี้ห้องวีเหรอเอาไม่ใช่ เป้าหมายคือ เหมือนเล่นเครื่อง puzzle ให้ครบ 6 เครื่องนะครับ แล้วเราจะรักษาตัวเองยังไง มาจัดการ quest นี้ต่อ หมุน หมุน แล้วก็หมุน หมุน โอ้ผิด ไปแล้ว หมุน หมุน ป๊อก แล้วก็ทางนี้ ไม่ใช่ อย่างนี้ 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 อีกรอบ อีกรอบ แล้วก็อย่างนี้ โอเค ผ่าน อีกแล้วเหรอ โอเค ครบยังอ่ะโอ้ ยังไงกด อ๋อจำ มันคือ ฮะ อ๋อประกอบชิ้นส่วนตุ๊กตา6ส่วนเนาะใช่ไหม วาย อ่า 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 โอ้ยมึน นี่โอ้ ตอนนี้ผมเจ็บจนมันเห็นรอยเท้าแล้วนะแต่ มันหาผมไม่เจอ แมปมันใหญ่นะแต่จำนวนคนมันไม่เสมอกับแมปเลย อ้าวเล่นไปแล้วเนี่ย อ๋อตรงนู้น อ้าวเฮ้ย ทำอะไรต่อดีอะผมต้องไปหาอีกอันนึงอะ อีกไอ้ตู้กดอะ อยู่ข้างล่างปะ ข้างล่างผมทำไปแล้วนะ ตรงนี้มายังเนาะโอเคจัดไป อ้ายไม่ได้ตั้งใจกดตรงนั้น โอเคสองตาเลิก จริงๆอ่ะเกมเนี้ยควรจะเล่นตอนช่วงที่มันเปิดตัวใหม่ๆผมคิดว่าคนน่าจะเยอะกว่านี้แล้วก็น่าจะไม่มีปัญหาเรื่องการรอห้องอะไรเงี้ยแล้วผมคิดว่าผมน่าจะสนุกได้มากกว่านี้แต่พอมาเล่นตอนนี้ก็ อย่างที่เห็นนะฮะเอาเป็นว่าก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วฮะพักผ่อนครับผม อัปเดตล่าสุดเมื่อเดือนตุลาวันที่26ปีที่แล้วคลิปนี้เล่นก่อนเดือนตุลานะครับไม่แน่ใจว่าจะมีอัปเดตแพทเพิ่มไหมแต่ก็คงจะไม่เล่นต่อแล้ว